ชื่ออะไรครับ
ชื่อธนพัฒน์ตีรัตนปริญญาครับ อายุ 21 ปีครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่กินนมวัวไม่ได้อยู่แล้วครับ ผมแพ้นมวัวตั้งแต่เด็ก
อ๋อ อันนี้นี่คือแพ้ตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ แพ้ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ช่วงนี้ได้กินนมหรืออะไรบ้างไหมครับ
ก็มีกินนมถั่วเหลืองบ้างครับ
อ่า งั้นเดี๋ยววันนี้พี่มีนมให้น้องลองกินดูนะครับ ให้น้องลองบรรยายรสชาติดูว่าเป็นยังไง
ได้ครับ อันนี้กินเลยใช่ไหมครับ
กินได้เลยครับ รสชาติเป็นไงบ้างครับ
โหพี่ รสชาติแม่ง รสชาติมันเหมือนกับอะไรสักอย่าง ที่ผมเกือบลืมไปแล้วอะพี่ มันทำให้ผมคิดถึงตอนที่ผมเด็ก ๆ เลยอะ ผมก็จะชอบไปที่ร้านขายของชำบ่อย คือช่วงนั้นอะผมชอบกินนมถั่วเหลืองมาก ๆ ผมเดินไปซื้อทุกวันเลยนะพี่ ผมชอบซื้อนมถั่วเหลืองมากินเวลาแม่สอนการบ้าน พอผมโตขึ้นมาหน่อย ผมก็ชอบซื้อมากินเวลานั่งทำงานหรืองานค้าง หรือเวลาที่อยู่กับเพื่อน จนกระทั่งผมขึ้นมหาลัย ไม่ว่าจะตอนที่ผมอ่านหนังสือสอบ หรือตอนที่ผมจะทำอะไร ผมก็มักจะกินมันเป็นประจำ ผมลืมรสชาตินี้ไปได้ไงเนี่ย รสชาติที่มันโตมาพร้อมกับผม
แล้วน้องคิดว่านมน่ะยี่ห้ออะไรครับ
lactasoy ครับ